สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ วันนี้ก็เลยมาดูนานะคะ น้ำในนาเยอะมากเลยค่ะ เอาจะดุ้งน้อยมาตึกด้วย ไม่รู้จะได้ไหมลองดูเป็นครั้งแรกที่เอาจะดุ้งมาตึกในนานะคะ ลองดูนะคะจะได้ไหม เดี๋ยวให้ดูน้ำในนาก่อนนะคะ ฝนตก อันนี้คือโยนไปแล้วนะคะเมื่อวาน เป็นแก่งน้ำไปแล้วค่ะวันนี้ ถ้าน้ำไม่แห้งก็ต้องได้โยนใหม่สองสามวัน ถ้าน้ำแห้งก็อาจจะรอด ก็เลยเอาจะน้อย เอาจะดึงจะดุ้งน้อยมาตึกปลาเล่นๆนะคะ ดูนะคะจะได้ปลาไหมไม่ได้ค่ะ มาตึกเล่นๆสนุกๆค่ะ ดูน้ำครับผม มีหน่อไม้ไหมนะ
นี่ไงนี่นี่ ขึ้น
นี่มันขึ้นดูนี่ทำไม่สัก
โอ
นี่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 นู่นเป็นมือเยอะอยู่นี่นี่
้
เห็นไหม นี่ไม่ได้กิน
ยายทำไมตกยายเป็นแแบบนั้น
ลื่นเลย
ขี้ตมดูดยาย
เออ
<laughs> มาดึงนายแล้ว
มาเร็วมา
ยายขึ้นได้บาง
เดี๋ยวขี้ตมดูดรองเท้า
ไงฮะ
ตาเกลือจะทำให้ยาย
เออนั่นใหญ่เออหน่อไม้
ดูหน่อไม้โอ้
นี่ไงนู่นขึ้นไปนู่นนู่นใหญ่ๆนู่น
ให้มันขึ้นยาวๆอู
นี่ไงตัวนี้นี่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 
้ ให้มันเป็น
ไม่ต่างหาก
อันนี้เนาะ
ต้นไผ่ ผมไม่ได้เป็นหลายปีแล้ว
ต้นไผ่เหรอ
กั้นไม่ให้น้ำเซาะคันนา
มันห้องมันห้อง
โอ้ยาวมากเลย กำลังขึ้น
นี่ เป็นครั้งแรกที่มีหน่อใหญ่ๆอย่างนี้
เออ
มันใหญ่เอ๊ะ
แสดงว่าน้ำมันดีมันก็
ไม่ใช่น้ำดีเขาเอาไง
นี่ขึ้นไปด้วย มันตัวใหญ่
เหลือคนระเบิดเนี่ย
เออชาวบ้านเขาก็หาเนาะหาอยู่หากิน
เออหากินเป็นเขา เราไม่อยู่เขาเอาตัวนี้ดีแล้ว
เดี๋ยวลองไป
ตกขนม
ยกอีกทีซิจะดุ้งน้อย
ดึง
ตาไว้ไว้จับด้วยต้นไม้ต้นนั้น
ทางทางให้มันเป็นที่จับ
ร้อนแต่เด้อนี่
มันกลัว
ปลาที่ตึกได้ <laughs> มีปลาซิว กับปลาเข่งน้อย
เรียกว่าไอแลนด์ ไอแลนด์ ไอแลนด์ภาษาไอแลนด์แปลว่าเกาะ
พระเอกก็มาด้วยพระเอกน้อยนอนแนน ได้ปลาขาวหนึ่งตัวแล้วนะคะ ตาเอาคู่ถังมาให้หน่อย มันตัวใหญ่อยู่นะนี่
สี่คนโอ้ ไปไปกับตาไม่ไปเอาที่ถังให้ยายไป
ได้ปลาซิวหนึ่งตัว ได้ปลาซิวสองตัวค่ะ อันนี้ลูกปลาข้อนะคะ ไม่ใช่ปลาซิวนะคะ ลูกปลาข้อ กับปลาซิวหนึ่งตัวนะคะ ตึกเล่นๆค่ะ ทำสนุกสนุก อันนี้ก็ลูกปลาข้อนะคะ เนี่ยค่ะ บาทนี้ได้ปลาเข็งน้อยค่ะ ได้อยู่นะคะ บาทละโตสองโต ตึกอยู่ในนาค่ะ <laughs> อยู่ในร่มด้วยมันแดด มาดูน้ำจะจะจะโยนนา จะโยนจะโยนกล้านะคะ พอดีเห็นน้ำเยอะ ก็เลยลองเอาจะดุ้งน้อยลง ให้ลูกปลาเข็งน้อย ได้อีกแล้วค่ะลูกปลาข้อ บาทนี้ได้สี่ตัวนะคะ ได้ปลาเข็ง ปลาข้อแล้วก็ปลาซิวค่ะ บาทนี้ได้ปลาเข็งกับปลาซิวค่ะ สามตัว อุ้ยได้เหนียวด้วย ได้เหนียวมาหนึ่งตัว ปลาเข็งปลาข้อปลาซิวค่ะ ไปแล้วลูกปลาข้อ หายไปเลย เห็นน้ำแล้วมีความสุข ท้องฟ้าสวยมาก สีน้ำเงินสดใสมากเลย บาทนี้ได้สองตัว ปลาข้อกับปลาเข็ง จ้า บาทนี้ได้หนึ่งตัว ปลาเข็ง กับกุ้งหนึ่งตัว